ก็มาถึงแล้วนะครับ ท่านที่ได้หน้าไม้ไปนะครับ ก็มีถามเข้ามาว่า เวลาเราใส่ลูกดอกยิงปลานะครับ เราจะใส่ลูกดอกแบบไหนใช่ไหมครับ ก็พอดีว่านึกขึ้นได้ว่ายังยังไม่เคยทำคลิปการใส่ลูกดอกด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็ท่านไหนที่เป็นมือใหม่ก็มีเยอะนะครับ ท่านไหนที่เป็นมือเก่านะครับ ก็ผ่านไปก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ตัวนี้เป็นสาย พี อี นะครับ ตัวนี้จะเส้นใหญ่หน่อยนะ ตัวนี้ ประมาณ แปดสิบ ปอนด์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผมใช้กับตัวหน้าไม้ไทยนะ หน้าไม้ไทยที่เป็นลักษณะ หนังยางนะครับ ก็เอามามัดให้ดูนะครับ ตัวนี้มันเส้นใหญ่ดีด้วยนะครับ ลักษณะการมัดนะครับ เราก็มัดเหมือนทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าไม้ Signal sport s7 นะครับ S7 กับ S3 นะครับ ลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการใส่ลูกดอกนะครับ อันนี้เราจับขึ้นมานะครับ แล้วก็ม้วนได้เลยเนาะ ลักษณะเป็นการมัดปมทั่วไปนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ ตรงปลายตรงนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะใช้ไฟลนนะครับ หรือว่าใช้กรรไกรคมๆนะครับ ตัดออกได้นะครับ ถ้าท่านไหนใช้ไฟแช็กในการลนนะครับ แนะนำนะครับ ให้จับทุกอย่างให้มันหมดนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะส่วนที่เราจะลนนะครับ เพราะว่าความร้อนจากตัวไฟแช็กตัวนี้มันจะไปทำให้สายส่วนอื่นมันเปราะนะครับ ถ้าท่านจับแล้วก็ลนแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะทำให้ส่วนพวกนี้มันโดนความร้อนไปด้วย แล้วมันทำให้อ่ามันลดความเหนียวลงนะครับ มันจะขาดง่ายเนาะ ก็ระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะครับ จับให้มันหมดทุกอย่างนะครับ ให้มันอยู่ในมือเรา ให้มันเหลือแต่ปลายส่วนนี้ออกมาแล้วก็ค่อยลนนะครับ เมื่อท่านได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาใส่มัดในส่วนของตัวลูกดอกกันนะครับ ลูกดอกของตัวหน้าไม้ Signal sport S สาม กับตัวหน้าไม้ Signal sport S เจ็ด ของบ่าววีนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการมัดนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่เนื้อของตัวแท่งไฟเบอร์ตัวนี้มันใหญ่นะครับ ผมก็เลย คว้านนะครับ หรือว่าบ่าร่องตัวนี้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ท่านสามารถที่จะมัดสายเหมือนหน้าไม้ไทยปกติได้เลยนะครับ จับม้วนขึ้นมาแล้วก็มัดได้เลยนะครับ จะแตกต่างจากตัวลูกดอก วี สอง นะครับ ที่มันเป็นตัวก้านคาร์บอนขนาดเล็กนะครับ ก็จะมัดอีกแบบหนึ่งเนาะ หลายๆท่านก็คงได้ดูคลิปไปแล้วเนาะ ก็มัดธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็มัดเข้าไปได้เลย ก็เพียงเท่านี้นะครับ เวลาท่านจะใส่ในส่วนของตัวลูกดอกใช่ไหมครับ แล้วก็กะระยะนะครับเนี่ยช่วงนี้ว่าเออเวลาเราใส่แล้วความยาวของตัวเชือกเนี่ยเราจะปล่อยแค่ไหนนะครับ ท่านก็วัดระยะจากหน้าไม้แล้วกัน S สาม กับ S เจ็ด ก็จะจัดระยะห่างกันนิดนึงนะครับ ก็กะกะเอานะครับ ใส่กระบอกนะครับ ไปยังที่สวมนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าท่านอยู่บนต้นไม้นะครับ บางทีมันจะมีปัญหาในเรื่องมุมต่ำนะ ถ้าท่านปล่อยแบบนี้ตัวสาย พี อี มันจะไหลลงไปกองอยู่อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำให้ท่านให้ท่านนะครับ คล้องสาย พี อี ขึ้นมายังศูนย์หน้าแบบนี้นะครับ ตามนี้เนาะ หลังจากนั้นขึ้นสายครับ พอขึ้นสายเสร็จใช่ไหมครับอ่าเราก็สมมติตัวนี้เรากะระยะแล้วนะผมกะระยะให้มันมีระยะห่างประมาณนี้นะท่านก็วัดเอาแล้วกันนะครับสำหรับหน้าไม้ตัวที่ท่านใช้อยู่นะ สาย พี อี นะครับกับตัวลูกดอกนะครับเราจะใส่เข้าไปยังรูนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับน้าๆที่เป็นมือใหม่นะก็มีถามเข้ามานะครับเราก็ใส่เข้าไปด้านในได้เลยนะครับสำหรับลูกดอกบ่าววีนะครับ ที่ใช้กับตัวหน้าไม้ S เจ็ด นะครับเราก็จะบิดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันออยู่ อยู่ติดอยู่ในส่วนของตัวศูนย์หน้าตัวน็อกกับตัวข้างหน้าตัวนี้นะครับมันจะมันจะล็อกอยู่นะมันจะทำให้ลูกของท่านไม่ไหลนั่นเองนะครับ แล้วก็ม้วนสาย พี อี นะครับเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ออกหมายนะครับแล้วก็หาปลาได้แล้วนะครับสอดเข้าไปข้างหน้าพร้อมกันพร้อมกันแบบนี้นะครับตัวสายเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแนะนำนะครับให้สายมันออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับเนี่ยพอเราใส่เสร็จนะครับตัวสาย พี อี นะครับมันจะออกมาด้านข้างนะครับเนี่ยมันจะมีร่องตรงนี้เนาะนี่ร่องข้างๆตรงนี้เนาะ ก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับ ตามนี้นะครับท่านไหนที่ถามเข้ามานะวิธีการใส่ลูกดอกของตัวหน้าไม้ S สาม กับหน้าไม้ S เจ็ด ใส่ยังไงนะครับก็เดี๋ยวมายิงออกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยิงออกให้ดูเนาะ ครับก็หลังจากที่เราใส่ในส่วนของตัวลูกดอกแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับก็เดี๋ยวมายิงออกให้ดูนะครับเวลาท่านจะยิงออกนะครับหน้าไม้ Signal sport s เจ็ด นะครับเมื่อท่านขึ้นสายสลิงแล้วนะครับขึ้นสายแบบนี้แล้วนะครับตัว safe ตัวนี้นะครับจะทำงานอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะลั่นไกได้นะครับท่านต้องปลด safe ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าไปฝืนกดนะครับอย่าไปฝืนกดมันมันกดไม่ลงนะครับท่านต้องปลด safe ตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปฝืนกดเดี๋ยวไกมันมีปัญหาได้นะครับก็นี้ก็แจ้งไว้ก่อนเนาะ ทีนี้นะครับเราก็มายิงออกกันนะครับเมื่อท่าน ใส่สายเรียบร้อยนะครับมัดสาย พี อี เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยิงออกเลยนะครับหนึ่ง สอง นะครับ ก็ตามนี้นะครับสาย พี อี ก็จะออกไปพร้อมลูกดอกแบบนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับแนวทางการมัดสาย พี อี เนาะสำหรับนานาท่านไหนที่ถามเข้ามาขอบคุณครับ